Hop Addict สะพานควาย Craft and Bistro ถือว่าเป็นร้านนั่งชิลที่ vibe ดีมาก และยังเป็นร้านที่มีเก๊กฮวยมีฟองแบบคราฟต์และลานตาไปหมด ถูกใจสายเก๊กฮวยมีฟองแบบเราจริงๆเลย ร้านบรรยากาศดีตกแต่งสวย ดนตรีเพราะเหมาะกับการนั่งชิลและพาคนรักมานั่งฟังเพลง และจิบเครื่องดื่มเพลินๆสายดื่มแบบเราก็ต้องมุ่งตรงไปที่ tap เก๊กฮวยมีฟอง บอกเลยว่าร้านเนี้ยทำดีทุก tap แต่ที่อยากแนะนำเลยคือพายเดอร์คาราเมลแคนดี้ tap นี้แอบรู้มาว่าร้านเขา craft เองด้วยนะ รสชาตินุ่มๆ หอมกลิ่นคาราเมล เปรี้ยวปลายนิดๆ ดื่มง่ายสุภาพสตรีน่าจะชอบ part อาหารของเขาก็ไม่ธรรมดา ทั้งเป็ดลมควันพิซซ่าและสปาเกตตี้คาโบนาร่าสลัดเอ็นข้อไก่ทอด ร้านนี้จบครบทั้งสายดื่มทั้งสายกิน จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้สปาเกตตี้คาโบนาร่าร้านเขาทำได้เข้มข้นหอมชีสหอมนมหอมครีม ที่รักจ๋าเมนูต่อไปนี้ เราบอกเลยว่าต้องสั่งแบบต้อง a must อะถ้าไม่กินเมนูนี้ก็ถือว่าผิดมาก เพราะเป็ดหอมและเนื้อนุ่มมาก เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดพิซซ่าร้านเขาจะเป็นสไตล์โฮมเมดกินเสร็จแล้วอยากจะพูดภาษาอิตาเลียนเลย ใครไม่ดื่มเก๊กฮวยมีฟองเขาก็มีเครื่องดื่มอื่นด้วยนะ ที่สำคัญคือทำถึงอีกแล้ว สุขใดเล่าเท่าได้กินเอ็นข้อไก่กับเก๊กฮวยมีฟอง มาเติมเต็มความสุขของชีวิตและเครื่องดื่มดีๆ อาหารดีๆ บรรยากาศดีๆ และเพลงเพราะๆที่ร้านนี้เลยครับ Hop Addict สะพานควาย เชื่อกัดกัดลองมาแล้ว